ของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะ ก็ได้มีการจัดพิธีส่งและอำนวยพรผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิมค่ะ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมบรมราชกุมารีสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส นายวีรพัฒน์บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธีส่งและอำนวยพร ผู้แสวงบุญเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส และญาติพี่น้องชาวไทยมุสลิม ที่เดินทางมาส่งผู้แสวงบุญ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางด้านนายซาฟีอีเจเลาะ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ได้ร่วมพบปะพร้อมกับกล่าวดุอาในพิธีส่ง และอำนวยพรแก่ผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ จากนั้นค่ะผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้เดินทางโดยรถยนต์โดยสารปรับอากาศไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่ เพื่อเดินทางต่อไปยังท่าอากาศยานนานาชาติมาดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยรถยนต์ตำรวจทางหลวงนำขบวนค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัย สำหรับการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก็มีผู้ที่ลงทะเบียนเพื่อเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ชาวไทยทั่วประเทศจำนวน หกพันหกร้อยสาม คน มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน แปดร้อยยี่สิบสี่ คน ซึ่งมีผู้ประสงค์เดินทางกับรถที่จังหวัดนราธิวาสจัดให้ เพื่อไปขึ้นเครื่องบินนะคะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จำนวน สองร้อยแปดสิบแปด คน โดยมีกำหนดเดินทางกลับในวันที่ ขออภัยค่ะ โดยมีการกำหนดเดินทางนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ รวม สาม เที่ยวบินด้วยกัน จำนวน สี่ บริษัท และกำหนดเดินทางกลับในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ